ดูเรื่องนี้ไม่เสียเวลาชีวิตแน่นอน สวัสดีครับ เจอพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
และวันนี้เราอยู่กับการรีวิวหนัง ล่าสุดคุณต้นกับผมได้ไปดูหนังเรื่อง Primitive War เป็นหนังที่โจษจันและเป็นกระแสกันอยู่ช่วงหนึ่งในโลกโซเชียลเลยนะ
อืม
แต่หลังจากที่พอเรารู้ว่าบ้านเราไม่ได้เอาเข้า เราก็จ่อยกันเป็นแถบ
อ่ะ
แต่สุดท้ายก็ได้มีการนำกลับมาเข้าฉายเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ครับโดยผ่านทางค่าย Movie Copyright Thailand
Movie Copyright และเขาบอกเลยว่านอกจากหนังแล้ว ความจริงแล้วมันก็มีประเด็นเล็กๆ เล็กป่าวะต้น
ก็เล็กอยู่เล็กอยู่
เล็กอยู่ที่ผู้คนพูดถึงและให้ความสนใจว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังเกรด B แล้วหนังเกรด B ต้องประเมินประมาณไหน วันนี้พวกเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วย จะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ มาก่อนอื่นเลยนะ ขอพูดถึงเรื่องของหนังเรื่องนี้คร่าวๆก่อน โครงสร้างโดยรวม
อืม อ่ะก็หนังเรื่อง Primitive War เนี่ยเป็นหนังดัดแปลงจากนิยายที่ชื่อว่า Primitive War Opiate Undertow ของ Ethan Pestas ที่ตัวนักเขียนเองก็มาร่วมเขียนบทให้กับหนังเรื่องนี้ด้วย ซึ่งหนังเรื่องนี้มีทุนสร้างประมาณ 7 ล้าน
7 ล้านเท่านั้น
แล้วก็ถ่ายทำที่ออสเตรเลีย ซึ่งออกทุนโดยบริษัท Spark Production ก็คือของผู้กำกับ Luke Sparke นั่นเอง
ตอนแรกมีการสับสนกันนิดนึงว่าเอ้ยหนังเรื่องนี้ออกทุนโดยรัฐบาลออสเตรเลียหรือเปล่า
อืม
แต่พี่ก็ไปดูบทสัมภาษณ์มาแล้ว เขาเขียนเองเลยนะ โสกูว่าแม่งหมั่นไส้ออสเตรเลียด้วยเว้ย เพราะว่าไอ้บริษัทนี้เองก็ Spark เนี่ยเขาก็อยู่ที่ออสเตรเลียด้วยนะแต่เขาบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เป็น
อืม
Independent เขาออกเงินด้วยตัวเองสตูดิโอออกเอง ไม่เกี่ยวกับรัฐบาล และก็ทำด้วยความอินดี้เขาเรียกว่าเป็น indie movie ด้วยซ้ำ
อ่ะ เป็นใส่ passion เข้าไปเต็ม
ใส่ passion เข้าไป แต่คำถามง่ายๆไว้ต้น คือสรุปแล้วหนังเกรด B เนี่ย มันจะต้องเป็นยังไงบ้างนะ
ก็เอาง่ายๆที่คิดอย่างแรกเลยคือทุนต่ำแต่ว่า passion สูงอ่ะเอามารู้เรื่องของหนังเกรดบีก่อนนะกันก็คือหนังเกรดบีเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าหนังที่แย่เสมอไปมันคือหนังที่สร้างด้วยงบประมาณที่ต่ำกว่ามาตรฐานของหนังใหญ่แบบหนังเกรด A พวกเนี้ยโดยมักใช้ทีมงานและก็นักแสดงที่ไม่ดังฉายแบบจำกัดลงแล้วก็ผลิตเพื่อจำหน่ายทางพวก home video หรือสตรีมมิ่งแต่ว่าเน้นความบันเทิงความคิดสร้างสรรค์ความแปลกใหม่แบบจัดเต็มแล้วก็ตัดเรื่องความสมจริงหรือคุณภาพ production drop ลงมา
คือความจริงแล้วพี่ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมไปนิดนึง ความจริงหนังเกรด B เนี่ยมันคลาดเคลื่อนจากสมัยก่อนเล็กน้อยนะ
อืม
ตรงเรื่อง budget ด้วย
อ่ะ
คือหนังเกรด B เนี่ยมันแปลว่าทั้งเรื่อง budget ทั้งเรื่องดาราดัง ทั้งเรื่อง CG ทั้งเรื่องคุณภาพถูกไหม แต่เมื่อก่อนเนี่ยหนังเกรด B ใช้เงินต่ำกว่านี้นะ
อืม
หนังเกรด B ใช้เงินแบบหลัก 300,000 เหรียญ
อืม
ตั้งแต่ 50,000 เหรียญจน 300,000 เหรียญขึ้นไปอย่างพวกฮอลลีวูดสมัยก่อนอย่างเงี้ยที่ใช้แค่ประมาณ 300,000 400,000 เหรียญเท่านั้น ส่วนหนังเกรด B สมัยนี้เขาเริ่มยกเปรียบเทียบมาแล้วว่ามันอาจจะขึ้นหลายหลักล้าน 5 ล้าน 6 ล้านก็ยังได้ แต่ มันจะต้องเป็นคุณภาพที่แตกต่างจากสตูดิโอบล็อกบัสเตอร์ยุคปัจจุบันละ
อ่ะมันจะเห็นได้ชัด
มันจะเห็นได้ชัดมันจะเห็นได้ชัด
บทก็มักจะหลุดโลกแล้วก็จะมีแบบเส้นบางๆระหว่างความโง่ความเจ๋ง มันจะดูออก
และอีกอย่างหนึ่งที่ชัดเจนนะเว้ยหนังเกรด B นะจะหาตัวแทนจัดจำหน่ายยาก
อ่ะใช่ใช่
อย่างเรื่องนี้ก็เป็นต้นเรื่องนี้ทางสตูดิโอทำเองถูกปะ
อืม
เขาก็ไม่ได้มีเส้นสายอะไรมากมายกับการตัวแทนจัดจำหน่ายเขาก็ต้องไปเสนอขายอย่างที่เราพูดมาในอินเกินนะเขาก็ต้องไปเสนอขายไปหางานประกวดไปตีกระแสอินเทอร์เน็ตนู่นนี่เพื่อที่จะได้มีตัวแทนจัดจำหน่าย
อืม อืม
ซึ่งกว่าที่จะมาถึงไทยก็ลำบาก
อ่ะ
ยากเข็ญใช้เล่นเหมือนกันใช่
ใช่ แต่หนังเกรดบีพวกเนี้ยก็จะมีแบบแนวหลักๆที่จะแบบมากันเยอะๆเลยก็จะเป็นแบบแนวแอคชั่นแนวสยองขวัญแนวไซไฟพวกนี้ อ่ะ
slasher
อืม
อ่ะแต่ว่าหนังเกรด B เนี่ยอย่าไปดูถูกมันมากนะเพ
อ่ะหนังตำนานเยอะ
ราะหนังตำนานก็เกิดขึ้นจากหนังเกรด
อ่ะ
B มากมาย
ใช่อย่างเรื่องแรกก็ The Evil Dead
โยอันนั้นแน่นอน
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นตำนานหรืออย่าง Tremors
อ๋อไอ้ Grab Boy ขึ้นบิน
ใช่ฮาโลวีนอย่างนี้
ฮาโลวีน
หรือ Mad Max ภาคแรกก็อย่างตอนแรกเป็นหนังเกรดบีนะจนมันพัฒนาจนเป็นแบบหนังฟอร์มยักษ์
หนังหลายเรื่องหนังฟอร์มยักษ์มาจากหนังเกรด B นะเว้ย
ใช่หรือดังๆที่ผมชอบก็อย่าง Sharknado
ไอ้เหี้ยนี่กูขยะกูไม่สน <laughs> แต่คุณต้นแม่งโคตรชอบเลยบอกให้
ชอบมาก
คุณต้นแม่งโคตรชอบเลย
คือมันตัดทุกอย่างทิ้งไปแล้วก็เราไปสนุกกับหนังพอ
มันเอาสมองไปด้วยไงต้น
ก็พูดง่ายๆว่าหนังเกรดบีมันคือหนังความบันเทิงแบบราคาประหยัด ทุนสร้างแบบประหยัดก็คือหนังเกรดบีเนี่ยมันก็คือหนังอินดี้นั่นแหละแต่หนังอินดี้ทุกเรื่องอ่ะไม่ใช่หนังเกรดบี
อ่า
พูดง่ายๆมันคือมันอยู่ที่จุดประสงค์ในการทำแม้จะดูเป็นหนังทุนน้อยและเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ทั้งคู่แต่ก็จำแนกได้ง่ายๆว่าแบบหนังเกรดบีเนี่ยมันจะอัดแน่นไปด้วย passion แล้วก็มีจุดประสงค์ทางด้านความบันเทิงส่วนหนังอินดี้มันจะอัดแน่นไปด้วยหัวใจมีจุดประสงค์ทางด้านศิลปะอย่างพวกหนังอินดี้รางวัลพวกนี้
แต่หนังอินดี้ไม่จำเป็นต้องทุนต่ำนะ
อืม
หนังอินดี้ทุนแพงก็มีเยอะแยะ
ใช่อินดี้แปลว่าอิสระ independent
มาเข้ารีวิวหนังกันบ้างดีกว่า
ใช่ฟังเรื่องย่อก่อนไหมว่าเป็นยังไง
อ่ะเอาเรื่องย่อก่อนนิดนึงก็ได้
เรื่องย่อของ Primitive War นะฮะก็คือในปี 1968 ยุคสงครามเวียดนามทีมปฏิบัติการที่ชื่อว่า Vulture Squad ถูกส่งเข้าไปในหุบเขาในป่าเวียดนามเพื่อค้นหาหน่วยกรีนเบเล่ที่หายตัวไปแต่พวกเขากลับค้นพบว่าไม่ใช่มีเพียงแค่ศัตรูมนุษย์เท่านั้นที่อยู่ในป่านี้แต่มันมีไดโนเสาร์อยู่ด้วยพวกเขาจึงต้องหาทางเอาชีวิตรอดจากหุบเขาแห่งนี้ให้ได้
เอาง่ายๆก็คือมันเป็นหนังคนยิงกับไดโนเสาร์
ใช่
พกปืนไปเต็มที่กูก็งงเหมือนกันนะหนังอย่างไอ้ Jurassic World Jurassic Park เนี่ยปืนแม่งหายไปไหนหมดวะไอ้เหี้ย
ปืนโดน nerf
แล้วยุคสมัยมันใหม่ด้วยนะคือความจริงปืนมันควรแรงกว่านี้ป่ะ
อืม อ่า
กัดการไดโนเสาร์ปืนมันควรหนักกว่านี้ป่ะ อันนี้นี่เหมือนใช้มือ
อืม
เลี้ยงกันเป็นโปเกมอนเลย
อ่า
มาความรู้สึกหลังดูผมให้คุณต้นก่อนเลย
ได้ก็อย่างแรกเลยความรู้สึกหลังของผมเนี่ยก็คือผมทำใจปล่อยวางเพราะว่าเนี่ยมันคือหนังเกรดบีใช่ไหมผมก็เลยใช้ฟิลเตอร์การดูแบบที่เคยชอบ Sharknado ก็คือตัดความคาดหวังทิ้งไปตัดความสมเหตุสมผลของหนังทิ้งไปปล่อยตัวปล่อยใจไปกับสิ่งที่หนังมันเสิร์ฟมาให้ผลก็คือผมชอบมากๆเพราะหนังแม่งโคตรมัน
มันดีกว่า Sharknado ไงสัตว์
เฮ้ย Sharknado ก็มัน
อ่ะ เกิน Sharknado เกิน Sharknado กูรู้เลย CG นี่มึงไม่ตั้งใจทำอ่ะ
อ่ะ
<laughs> CG มา
ก็ทุนมันมีแค่นั้น มันโง่จนเป็นตำนาน
ก็เกิดแบบนั้น
อ่ะ
อ่ะสำหรับพี่นะพี่รู้สึกว่าหนังมันให้ในสิ่งที่พี่อยากได้มานาน
อืม
ในสิ่งที่ Jurassic Park หรือ Jurassic World เนี่ยมันให้พี่ไม่ได้มาก่อนคือความรู้สึกเหมือนกับการเล่นเกม Dino Crisis
ใช่อันนี้ต้องเน้นว่าภาคสองนะภาคแรกมันจะเอาสยองขวัญภาคสองมันจะแอคชั่น
เอ้ยของกูพอแล้วกู1 2ได้หมดเลย
อ่ะ
ผมกูรู้สึกว่ามันเล่นเกม Dino Crisis เลยคือมันให้ความรู้สึกตื่นเต้น
อืม
มันให้ความรู้สึกถึงความโหด ในที่สุดไดโนเสาร์แม่งก็กลับมาน่ากลัวสักที
อ่ะ
หลังจากที่แม่งโดน Jurassic Park จับไปทำเป็นโปเกมอนมาหลายภาคที่เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
เนี่ยแหละคือสิ่งที่ทำให้กูมองเห็นและคิดได้นะว่าทำไม ไดโนเสาร์มันถึงน่ากลัว
อ่ะ
และก็ยังได้เห็นกลับย้อนไปด้วยว่าทำไม Jurassic Park หรือ Jurassic World เนี่ยมันถึงฉายให้เด็กดูได้
อืม
ทำไม PG มันถึงต่ำขนาดนั้นทำไมเด็กถึงชอบไดโนเสาร์นักหนา เพราะว่ามันนุ่มนิ่ม
อืม
มันนุ่มนิ่มมันหน่อมแนมและมันสามารถขายคนทั้งโลกได้จริงๆแต่ถ้าเรื่องไอ้ Primitive War เนี่ยกูบอกเลยว่าเอาเด็กเข้าไปดูนะ ขายของเล่นไม่ได้
อ่ะ ไม่ควร
ฝันร้ายไอ้เหี้ยฝันร้าย
เรื่องนี้มันก็ไม่ควรเอาเด็กเข้าไปดูอยู่แล้วมันเป็นหนังเรทอาร์
บอกเลยฝันร้ายเด็กดูไดโนเสาร์ที่ฝันร้าย
คือมันมีซีนแบบในเสาจกพุงคนอะไรเงี้ยอยากกินเครื่องในอะไรพวกนี้มันมีให้เห็นอ่ะ
โอ้โหคือมันเป็นสัตว์จริงๆมันเป็นสัตว์กินเนื้อที่น่ากลัวจริงๆพี่ดูแล้วไม่สุดยอดว่ะ
อืม ใช่เป็น beast เลย ใช่
แม่งทำมาได้น่ากลัวจริงๆนะ
แล้วหนังมันก็จัดเต็มไดโนเสาร์มาให้เยอะมากนะมีหลายสายพันธุ์เลยทั้งบกน้ำอากาศมีโคตรเยอะ
นี่พี่เลยอยากเปรียบเทียบกับ World ภาคล่าสุด
อืม
ที่ World มันแบบมีทั้งบกมีทั้งน้ำมีทั้งอากาศเงี้ยแต่พอเอามาจริงๆแล้วแม่งกับสนุกเต็มที่แค่ตอนของน้ำเฉยๆ
อืม
ที่ดูน่าสนใจถูกป่ะแต่เนี้ยมันทั้งน้ำก็ดูน่าสนใจบกก็น่าสนใจอากาศก็น่าสนใจ
อ่ะ อ่ะ
พี่เลยมองว่าเอ้ยตรงนี้เป็นสิ่งที่กูอยากได้มาตลอดนะมาตลอด
อ่ะ แล้วขอเสริมอย่างหนึ่งก็คือหนังเรื่องนี้มันด้วยความที่มัน setting อยู่ในยุคสงครามเวียดนามใช่ไหมมันก็ทำกลิ่นอายของสงครามเวียดนามทำมาออกว่าถือสำหรับผมอะถือว่าโอเคนะ มันใช้ความแบบ cliché ของสงครามเวียดนามแบบใช้เพลงแบบ Fortunate Son อย่างเงี้ยที่ฟังปุ๊บอ่ะเนี่ยแม่งสงครามเวียดนามถ้าให้ผมจำกัดความง่ายๆมันคือหนัง feel แบบเรื่อง Platoon ที่เป็นหนัง feel สงครามเวียดนาม meet Jurassic Park แต่ว่ามันไม่ได้ดีขนาดสองเรื่องนั้นนะแต่ว่ามันก็มีเอกลักษณ์ความมันของตัวมันเอง
สำหรับพี่นะสรุปเลยนะผมมีความรู้สึกหลังดูนะคือสุดท้ายมันคือแตกต่าง
อืม
ใช้คำนี้เลยว่าแตกต่างกับ Jurassic Park Jurassic World มากๆนะ
นะ
และหลายๆคนอาจจะกลัวว่ามันจะเป็นหนังบีจ๋าแบบไอ้หนังส้นตีนของไอ้ต้นเนี่ย Sharknado มันไม่ใช่อย่างนั้น
อ่ะ
ดีกว่านั้น
ดูง่ายกว่า Sharknado
ดีกว่านั้นดีกว่านั้นคืออย่างที่แน่ๆคือ CG ดีกว่าแน่นอน
อ่ะใช่
CG ดีกว่าแน่นอนแล้วบทมีความจริงจังกว่า
อืม
แต่ว่าอาจจะล้นๆตาม B อะนะ แต่ว่าพูดง่ายๆว่ามันเป็นหนังเกรด B ที่เขาพยายาม
อืม
ใช้คำว่าทะเยอทะยาน
อ่ะ
หนังเกรด B ที่ทะเยอทะยานมากกว่าแค่นั้นเอง
อ่ะใช่ ผมมองว่ามันคือหนังตัดเลี่ยงจากพวก Jurassic World อ่ะเราแบบเจอไดโนเสาร์พวกแบบเป็นมิตรมาเยอะแล้วเรามาดูอันนี้บ้างที่แบบซัดกับมันบ้างอยากซัดกับมัน
อยากยิงมันบ้างอยากเล่นบ้าง
ตัดเลี่ยน คิดซะว่าเป็นหนังตัดเลี่ยนแล้วกัน
ไปเดี๋ยวเข้าข้อดีกับข้อเสียกันก่อนเลยแต่ว่าก่อนอื่นเลยแวะชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับอย่าปล่อยให้เจ้านายตัวน้อยต้องรอเติมความสุขให้เจ้านายของคุณด้วยขนมแมวเลีย Tinkerbell หอมอร่อยรสชาติกลมกล่อมโซเดียมต่ำไม่ติดเค็มทำจากวัตถุดิบมีคุณภาพ human grade มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ปลอดภัยสำหรับเจ้านายตัวน้อยของคุณแน่นอนที่สำคัญราคาน่ารักสบายกระเป๋าด้วยนะอย่าลืมเติมความสุขให้คุณท่านกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด SINSMOVIE หรือ SINSMOVIE ใช้ได้ใน Shopee เลยนะครับใช้โค้ดด้วยนะครับเขาจะได้รู้ว่าช่องเราอะเจ๋ง มาข้อดีก่อนเลยของต้นผมให้คุณต้นก่อน
อย่างแรกเลยคือไดโนเสาร์เยอะมากแถมบางตัวเนี่ยก็ดีไซน์ออกมาได้ดีเลยนะรู้สึกว่าเขาทุ่มงบกับ CG อะไปที่ไดโนเสาร์เยอะมากๆเลยเพราะว่ามันไม่ได้รู้สึกว่าเรากำลังแบบคนกำลังยิงกับก้อน CG มันคือยิงกับไดโนเสาร์จริงๆอ่ะ
อันนี้พี่เห็นด้วยนะพี่รู้สึกว่า CG เนี่ยใส่มาดี
อืม
และไม่หลบ
ใช่
เข้าใจปะไม่หลบเลย
คือมันมีฉากกลางวันให้เห็นแสกๆซัดกันกลางวันเลยอะ
ถ้ามันมาได้เนียนนะสำหรับ
เนียนเนียน
CG ของทุน7 ล้านเนี่ย
อืม
สุดยอดมากดีกว่าชาร์ดโดมึงเยอะไอ้เหี้ย
อ่ะ <laughs> เพราะว่าไดโนเสาร์มันมี texture มีขนเห็นชัดนะเออ
โอ้โหมีขนโอ้แล้วพี่บอกเลยถ้าพูดเรื่องไดโนเสาร์มีขนนะไดโนเสาร์ทำออกมาน่ากลัวมากโดยเฉพาะไอ้ raptor มีขนเนี่ย
อ่า อันนี้เขาเน้นเลยเขาชื่อว่ายูทาแรปเตอร์
น่ากลัว
ใช่
น่ากลัวจริงโตแม่งอย่างกระยักษ์
ใช่ อืม
คืออันนี้คือสิ่งที่พี่รู้สึกมานานแล้วเว้ยว่าตอนเด็กๆอ่ะพี่ดู Jurassic Park เว้ยภาคแรกเลยชี่แล้วพี่กลัว raptor มาก
อืม
แม่งจะแดกเด็กน่ากลัวมาก แต่ว่าพอกูโตขึ้นมาเนี่ยแม่งกลายเป็นโปเกมอนเว้ย
อ่ะ
แม่งเจอไอ้เหี้ยคริสแพทไปบลู
เออ
กูแบบเชียอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูแบบไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยบลูมึงหยุดทีอะไรเงี้ยแล้วขี่มอไซค์กับ raptor คือมันเท่นะเว้ยไม่เถียงมันเท่แต่ว่ามันขาดความน่ากลัวไปแล้ว
อ่า อ่า
และอันเนี้ยถ้าได้ดูไอ้ raptor มีขนนี่นะจะกลับมากลัว raptor เลย
อืมใช่ใช่จะกลัวแบบที่มันเปิดประตูได้อะ
ให้ และยังไม่พอพี่ชอบมากอีกอย่างที่สุดอันนี้ต้องยกว่าพี่ชอบที่สุดตั้งแต่เคยดูไดโนเสาร์มาแล้วประทับใจคือไอ้ตัวที่มันบินได้
อืม นะมันชื่ออะไรควอตซอโคแอตลัส
แค่ชื่อมึงก็ยากแล้วคิดดูเว้ยตอนที่มันบินอยู่ข้างบนแม่งเหมือนเครื่องบินอะ
นะ อืม
ในหนังแล้วรู้สึกว่าแบบไร้ทางสู้อะพี่โคตรชอบความรู้สึกนี้เลยคือตอน Jurassic World อะไรเงี้ยแม่งยังแบบ มึงก็บินบินไป มึงก็บินแล้วกูหลบไปก็สบายก็เอาง่ายมันเป็นหนัง ขายง่ายใช่ไหม
อืม
มึงดูสการ์เลตโจแฮนสันดวลกับไอ้เหี้ยตัวนกแม่งดิโคตรชิล
อืม
อันนี้คือแบบไร้ทางสู้อ่ะ
อันนี้แม่งจิก
โอ้อันนี้คือดูไร้ทางสู้จริงแล้วพี่รู้สึกน่ากลัวมาก
อืม ใช่ใช่
พี่ก็เลยรู้สึกประทับใจ ไดโนเสาร์มันต้องแบบนี้ดิวะ
อ่าไว้ซัดกันอย่างงี้ควักซุง <laughs> ควักไส้กัน
เอาให้ตายกันไปข้างแล้ว
อืม
รู้สึกดีมากๆนะและอย่างหนึ่งคือพอเห็นอย่างนี้แล้วพี่เลยรู้สึกว่าความเป็นหนังเกรด B เรื่องนี้เขารู้สึกว่าเขาลงทุนลงแรงไปกับหนังเกรด B เรื่องนี้เยอะมาก
อ่ะ
คือรู้ตัวเองนะว่าเป็น B แต่ตั้งใจและทะเยอทะยานทำให้มันออกมาดีกว่า B ทำให้มันแบบดูดีกว่านั้นอ่ะ
ใช่ใช่คือหนังมันมีจริตแบบ B คือหนัง B คลาสสิกเยอะมากแต่รู้สึกว่ามันใส่ passion ความเล่นใหญ่ของหนังอะเข้าไปเยอะมากเลย
รู้แต่ว่ามันก็ยังมีความบ้าบอของมันอยู่นะ
อ่าใช่ใช่
พอพูดถึงความบ้าบอนะต้องไปข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือองก์สุดท้าย
อ่ะโหช่วงไคลแม็กซ์นี่คือ <laughs> ผมใช้คำนี้ว่าโมชิบหาย
โมชิบหายโมโคตรโคตรโมเหี้ยมึงโมขนาดนี้ได้ไง
คือแบบอ่ะมันสมกับเป็นไคลแม็กซ์จริงๆอ่ะ
พี่ต้องใช้คำนี้สำหรับพี่นะพี่งงว่ามันบ้าบิ่นขนาดนี้จะเรียกว่าไม่รู้จักกลัวหรือว่าเรียกว่าไม่รู้จักประเมินตัวเองดี
ก็บอกว่ามันใส่ให้สุดแล้วมันแบบกูไม่สนอะไรแล้วเอาคนดูสนุกพออ่ะถ้ามึงสนุกอ่ะถือว่าโอเคแล้ว
ไอ้แต่มันคือพอพี่ไปดูไปพี่รู้ว่าไอ้เชี่ยมันบ้าเกินไปเปล่าวะ
อ่ะ
มึงบ้าปะเนี่ย
คือตอนนั้นผมดูผมรู้สึกว่า my blow เลยนะแบบ ช่างแม่งทุกอย่างแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งมึงเป็นแค่หนังทุนต่ำเกรดบีมึงเล่นมุกนี้
อืม
พี่รู้สึกว่ามึงไม่รู้จักประมาณตัวเองเปล่าวะมันรู้สึกเวอร์ไปหรือว่ามันรู้สึกเวอร์ไป
<laughs> แบบเออเอาเลยพี่เอาเลยพี่
เนี่ย ไอ้เหี้ย Jurassic Park ยังไม่กล้าพูดเลย
ไม่กล้าอยู่แล้ว
Jurassic World Jurassic Park ยังไม่กล้า หนังระดับ100 ล้าน200 ล้านยังไม่มีปัญญาทำกูใช้คำนี้ด้วย200 ล้านยังไม่มีปัญญาทำอ่ะ
อันนี้แบบโอ้
ไอ้ 7 ล้านมันกล้าคิดดู
บ้าคลั่งมาก
ก็ยอมรับองค์สามนี่แม่งบ้าคลั่ง
ใช่ใช่แต่มันก็ไม่ใช่แค่องศาเพราะรู้สึกว่าทั้งเรื่องประมาณ1 ชั่วโมง30 นาทีหลังจากที่เลยครึ่งชั่วโมงแรกไป
โอ้ยครึ่งชั่วโมงแรกนี่เดี๋ยวไว้ไปด่าในข้อเสีย
อ่ะ ใช่ก็คือไอ้ช่วง1 ชั่วโมง30 นาทีหลังอ่ะมันคือมันจัดความแบบสนุกมาให้แบบ non stop แล้วมันมีแบบพาเราไปสำรวจป่าเจอไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่างๆมันความสนุกของมัน
เอา กูบอกเลยถ้ามันเปิดเพลงตื้อดื้อดื้อดื้อกูว่าก็ Jurassic Park อะช่วงนึง
นะใช่ใช่ใช่แล้วมันจะมีไอ้ตัวแสบที่แบบคอยมาโจมตีตัวเองทั้งเรื่องอย่างพวกไอ้ไดโนนิคัสพวกอะไรพวกเนี้ยมันก็แบบเออใส่ความสนุกมาให้เรื่อยๆให้แบบเออมันรู้สึกว่าเป็น non stop ด้วยดี
บอกแล้วแม่งแปลก
อืม
แต่อร่อย
อ่ะใช่ใช่แล้วก็เรื่องความรุนแรงแล้วกันเพราะว่า
มึงชอบความรุนแรงนี่มึงนะเป็นข้อดีใช่ไหม
ก็นับข้อดีเพราะ Jurassic Park เขาทำไม่ได้
แต่ก็อย่างว่าแหละตอนเรารีวิว Jurassic Park เรายังบอกเลยหรือว่าเราให้มันเป็นหนังเรท R ไปเลยดีวะให้มันซัดแดกคนไปเลยดูน่าสนใจขึ้นนี่ไง
อ่า นี่ไงเรื่องนี้เขาจัดให้
นี่จัดให้
คืออยากเห็นคนโดนไดโนเสาร์ทรมานเรื่องนี้จัดให้ คือไดโนเสาร์บางตัวมันก็โรคจิตนะมันไม่จัดการคนเลยมันพยายามแบบเล่นกับคนอะตรงนี้ตรงนี้นิดหนึ่งยังไม่ให้ตายทันที
เอาง่ายๆก็อย่างที่ Jurassic Park ชอบโม้
อืม
ว่า raptor เนี่ยมันล่าเป็นฝูง
อ่า
มันน่ากลัวเรื่องนี้ทำให้ดูเรื่องนี้ทำให้ดู
น่ากลัวจริง
เรื่องนี้ทำให้ดู
เจออย่างนี้ก็แบบคิดว่ามึงรอดกันได้ไงวะ
โอ้ยแม่งเวอร์ไปไอ้เหี้ยมึงเก่งขนาดนี้กูยอมมึงเถอะ
อืมอ่ะอันนี้แล้วก็ถ้าดูในโรงเนี่ยอันนี้สำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันก็ถือว่าคุ้มอยู่ที่จะไปดูในโรงเพราะว่ามันมีการเล่นกับทิศทางของเสียงเลยนะมันจะมีแบบบางช่วงที่พวกตัวเองไม่รู้ว่าไดโนเสาร์อยู่ตรงไหนอะโรงก็มีเหมือนใส่เสียงให้แบบเฮ้ยมันอยู่ทางซ้าย
อยู่ข้างหลังเหรอ
อ่ะแป๊บๆก็ไปอยู่ทางขวาอย่างเงี้ยเออมันแบบเล่นแบบ
ฟังไม่ทันเว้ย
เสียง surround ให้อยู่
เหมือนใส่หูฟัง
น่าใช่ใช่
เหมือนใส่หูฟัง
แล้วก็เนื้อเรื่องกระชับดูง่ายมันคือเข้าใจง่ายๆไม่ต้องแบบทำความ
แต่เดี๋ยวเนื้อเรื่องเดี๋ยวต้องมาอยู่ในข้อเสียด้วย
งงอะไร อืม ใช่ซึ่งผมก็คือมันโม้มากๆแต่ก็ไม่แน่ใจว่าในนิยายมันโม้แบบนี้หรือเปล่าแต่ก็คือว่าทำออกมาได้มันดีเข้าใจง่าย
โอ้จริงๆมาไปที่ข้อเสียกันบ้างเลยดีกว่าเพื่อนๆหลายคนช่องเราติดใจรอชมข้อเสียอยู่เสมอ
อืม อืม
ของกูอย่างแรกนะเรื่องแรกเลยต้องพูดถึงคือปูเรื่องนานขี้เชี่ย
อ่ะ30 นาทีแรก
30 นาทีแรกคือไอ้เหี้ยตอนกูดูด้วยกูรู้สึกว่ามึงเป็นหนังเกรดบีนะไอ้ศาสตร์
อืม
มึงช่วยให้เกียรติตัวเองด้วย
อ่ะ
30 นาทีเนี่ยมันปูตัวละครแบบเยอะมากให้นั่งคุยกันอยู่นั่นน่ะให้นั่งโม้ฝอยกันไม่พัก
ใช่
คือเอาง่ายเราสามารถดูตัวอย่าง ปล่อยตัวอย่างที่มันอยู่ใน YouTube อะ
อืม
เสร็จแล้วมึงสามารถเริ่ม30 นาทีแรกได้เลยข้ามไปเลยเว้ยมึงเข้าลงช้าไปเลยครึ่งชั่วโมงแล้วมึงเริ่มดูได้เลยกูเลยงงว่าทำแบบนั้นทำไมวะ
อ่ะ อืม อ่าใช่มันรู้สึกมันเอื่อยจริงนะมันซึ่งมันรู้สึกว่ามันสามารถทำให้กระชับกว่านี้ได้คือรู้แหละว่ามันอยากปู setting ตัวละครอะแต่ก็ไม่ควรนานแล้วก็ยืดขนาดเนี้ย
มึงไม่รู้ตัวเองไงเสร็จมึงเป็นหนังแนวไหนอ่ะ
อืม
ปูนานจริงคือเอาจริงพี่เกือบไม่ไหวแล้วพี่กำลังคิดว่าเชียร์ต้นบรรลัยแล้วมึง
<laughs>
<laughs> กำลังคิดอยู่ครึ่งชั่วโมงแรกกูคิดบรรลัยแล้วมึง
อืม
แต่ว่าอ๋อไอ้เหี้ยหลังจากนั้นแม่งเอาเรื่องว่ะ
ใช่แต่พอเข้าป่าเท่านั้นแหละความสนุกมาแล้ว
ก็ติขอติข้อใหญ่ 30 นาทีแรกนี่มึงนานกันไปความจริงมึงรวบลงเหลือครึ่งเดียวได้เลยครึ่งเดียวได้เลย
อ่าใช่ ไอ อืมใช่ใช่แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นหนังเกรดบีอ่ะแผลมันก็เลยเยอะมากต่อให้ไม่ได้ตั้งใจแบบสังเกตมองไงมันก็เห็นอยู่แล้วอะความสมเหตุในสมผลในเรื่องก็คืออย่าไปมองหาเลยเพราะว่าการตัดสินใจการทำตัวละครหรือว่าความโอพีของไดโนเสาร์มันมีแบบมาเยอะมาก
กาวสัสๆกูบอกเลยหลายตัวละครเนี่ยตัดสินใจแบบมึงตัดสินใจอะไรนะสักพักก็เดี๋ยวพระเอกเมื่อกี้มึงว่าอะไรนะมึงจะทำแบบนี้จริงๆเหรอ
อืม อืม
มึง <laughs> คำนี้กูลอยขึ้นมาจริงๆเลยเชี่ยอันธพาลมึงจะเอาแบบนี้จริงๆเหรอวะจอร์จ
อ่า น่า
<laughs> มึงจะเอาแบบนี้จริงๆเหรอมึงทำทำไมวะ
อืม
ไอ้แบบนี้เลย
ใช่ใช่แล้วก็ต่อมาสำหรับผมอะผมรู้สึกว่าการแสดงของนักแสดงเรื่องแม่งแข็งโป๊กเลย
แข่งโป๊ก
ทำให้รู้สึกว่าพอตัวละครมันคุยกันแม่งน่าเบื่อแต่ยังดีที่มันยังแบบหยอดมุกมาบ้างทำให้แบบมันคุยกันก็ยังมีอะไรบ้าง
พี่ว่า dialogue มันไม่ smooth เว้ย
อืมมันไม่สมมติมันคุยกันแบบอะไรก็ไม่รู้
dialogue เกรดบีไอ้เหี้ย
อืม
แล้วอีกอย่างพี่รู้สึกว่าตัวละครบางตัวหลายๆทีมันก็เล่นใหญ่กันเกินเบอร์
อ่ะ
ก็แบบเน้นใหญ่เน้นเบอร์
เออ
มันก็มีดีบ้างเสียบ้างอะไรเงี้ยบางทีพี่รู้สึกว่าแบบ มันพอมันเล่นใหญ่มาก dialogue มันไม่ smooth
อืม
มันก็เลยจะกลายเป็นดูหนังเบียวๆเก๊กๆแล้วก็แบบเวลามึงคุยกันก็จะดูไม่น่าสนใจไปทั้งเรื่องนะ
อ่ะ อ่าใช่
ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยบางทีมึงลดสเกลลงนิดนึงคุยกันให้จืดกว่านี้หน่อยก็ได้
อืม
เพราะอะไรองค์ประกอบหลายอย่างเกี่ยวกับไดโนเสาร์มันค่อนข้างโอเคแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เพราะคนเนี่ยเสือกเป็นปัญหาใหญ่ของเรื่อง
อืมจริง
คนเสือกเป็นปัญหาใหญ่ของเรื่อง
อ่ะแล้วต่อมาผมก็พูดถึง CG หน่อยละกันเพราะว่ามันอย่างที่รู้ว่ามันเกรด B CG ก็ได้ดีอะไรมากแต่ก็รู้สึกว่าเหมือนเขาเอางบ CG ไปลงกับไดโนเสาร์หมดเพราะไดโนเสาร์มันทำออกมาโอเคเลย
ไดโนเสาร์มาดี
แต่ด้านอื่นเนี่ยอย่างฮออย่างเงี้ยก็คือเห็นชัดว่ามันไม่เนียนมันแบบเห็นชัดๆว่ามันคือก้อนฮอกราฟิกอะบินมาแล้วก็ลงจอดหญ้าอย่างเงี้ย
ตอนมึงดู background มันด้วย
อ่ะ ใช่
มึงอย่าว่าแต่ฮอเลยมึงดู background มันด้วย
อืม หญ้าไม่สะเทือนแม้แต่น้อยเรียกว่าเทคโนโลยีวากันได้ทำไม่ได้
กูให้แฟร์นะเว้ยเพราะไอ้ Sharknado มึงก็ CG ประมาณนี้แหละ
อ่ะ ใช่
เอ้ยแต่เขารู้ไงว่าเขาต้องทำไดโนเสาร์ให้เนียน
เนียนใช่
ฮอไม่จำเป็นสำหรับ
อืม
กูไม่เอาเครื่องบินกระดาษมาบินให้มึงดูก็บุญหัวแค่ไหนแล้ว
อ่ะ แต่ก็เห็นแบบหลายชัดแบบหนังมันพยายามหลบเรื่องพวกฮออะไรอยู่นะเพราะว่ามันมีฉากแบบฮอมาจอดมันก็หลบไปถ่ายมุมอื่น
พยายามเลี่ยงพยายามเลี่ยง
ไปถ่ายมุมอื่นแล้วก็ทำอารมณ์ตีแรงๆเอาพอให้รู้ว่ามีฮอ
พยายามเลี่ยงก็ไอ้เหี้ยคงลำบากแหละ
อืม
คงลำบากแหละไม่ถนัดอ่ะแต่ของพี่นะพี่รู้สึกว่าใหญ่หลายๆเรื่องหลายๆส่วนเนี่ยอย่างโดยเฉพาะองค์สุดท้ายเนี่ยมันข้อดีก็จริงนะแต่พี่มองว่าถ้ามันลดสเกลลง
อืม อ่ะ
บางทีมันอาจจะ smooth กว่านี้อ่ะแต่อย่างว่าแหละต้องการเป็นหนังเกรดบีเอามันนะเนาะ
อืม
มันก็เลยช่างแม่ง <laughs> ช่างแม่ง smooth เหรอมึงพูดกับกูว่า smooth เหรอ
อืม
ไม่มีทางมันก็ซัดซะไอ้เหี้ยเอาซะใหญ่โตพี่มองว่าหลายๆที่มันมากเกินไป
อืม
มันมากเกินไป
ก็ผมว่าที่เขาใส่มาไงเพราะว่าเขาอยากตามคอนเซ็ปต์ไงสงครามกับไดโนเสาร์นี่ไงเนี่ยคือสงครามกับไดโนเสาร์มันคือสงครามจริงๆอ่ะ
มึงหลุดเกินไอ้เหี้ยบางทีอะแต่ว่ามัน พอมันทำ CG ไดโนเสาร์โอเคมันก็เลยไม่ค่อยติดอะไรมากอีกอย่างหนึ่งที่ต้องพูดถึงก็คือพี่รู้สึกว่าสเกลพลังของไดโนเสาร์มันก็ดูแกว่งๆนิดนึง
อะไรมา อ่า
บางตัวก็โดนยิงตายบางตัวยิงให้ตายก็ไม่ตาย
เออบางตัวแบบซัดหมดแม็กแม่งไม่ตายบางตัวนี่นัด
เอ้ย
one shot one kill
ต้นถ้ามึงยิงปืนมึงจะรู้ว่าบางทีอ่ะปืนอ่ะมึงขำรอแล้วอันนี้กูพูดจริงไอ้เหี้ยอันนี้กูพูดจริงคือบางทีปืนอ่ะเขาเรียกว่ามีระยะหมุนรอบเกลียว
ครับ อ่า
มันจะมีระยะทำลายที่สุดที่สุดอยู่ไม่ใช่ไกลที่สุด
อืม อ๋อ
ไม่ใช่ไกลที่สุดมันคือระยะตรงกลางที่กระสุนมันจะหมุนเกลียวได้
อืม อืม
ทะลุทะลวง
ตีติดขี้
ติดคิ
อ่าติดขี้ไว้ตัว
ถ้าอยู่ระยะนั้นจะติดคิ
อ่า
เหมือนปืนพบปืนหลายชนิดก็จะมีระยะของมันอยู่
อืม
ว่ามันจะทำอานุภาพมันได้แรงขนาดไหน อันนี้ความรู้เฉยอันนี้ความรู้เฉยแต่นั่นแหละมันอาจจะติดคลิพอดี
อืม
ติดคลิพอดีก็เองอีกอย่างนึงพี่รู้สึกว่าบางฉากอะนะ
อืม
มันยังติดภาพจำจูราสสิกพาร์คอยู่
ชัดมากเลย <laughs> มีบางฉากที่แบบมึงมาจากจูราสสิกแน่นอนแล้วมึงเสือกใช้ไดโนเสาร์แบบเดียวกันด้วย
ไอ้คือบางทีรู้สึกว่ามึงไอ้เหี้ยมึงเลี่ยงหน่อยก็ได้
ก็ภูมิกับเขาเป็นแฟนคลับจูราสสิกปาร์คไงก็อาจจะเคารพงานต้นฉบับ
มึงไม่ต้องเคารพมึงมาฉีกแล้วไอ้มึงคือบางทีก็ดูแล้วรู้สึกสัตว์เอ้ยอันนี้กูคุ้นตามากเลย
เอาไงมากขนาดฉาก jump scare มันยังเป็นแบบจูราสสิกอ่ะ
พี่รู้สึกว่าบางทีรู้สึกเสียของไง
อ่ะ
บางทีถ้ามึงจะแตกต่างแล้วอะเอาใหม่เอาใหม่คิดเองอยู่วะ
อืม
อันนี้มึงทำบางอันแบบมึงคุ้นตามากเลยนะฉากเนี้ยเหลี่ยมนี้มึงใช่เลยอะไรนี่เลยเหี้ยมึงติดภาพจำไปหน่อยนะติดภาพจำไปนิดนึง
อาจจะเขาเรียกว่าเป็นจุดเด่นของหนังไดโนเสาร์เป็นเขาเรียกว่าของต้องมีถ้าคุณตามไดโนเสาร์ต้องมีฉากแบบนี้
มันเป็นตำนานไปแล้ว
เออเป็นตำนานไปแล้ว
ตำนานไปแล้วใช่ไหม
ต้องใช้ฉากแบบนี้
เอามาสรุปกันเลยดีกว่ากับหนังเรื่องนี้คุณต้นให้ว่าไงบ้าง
อืม ก็คิดว่าหนังเรื่องนี้อาจจะไม่เหมาะกับทุกคนเท่าไหร่แต่ว่าถ้าใครชอบหนังสงครามหนังไดโนเสาร์ที่ยิงกันมันซัดแบบไม่สนโลกก็อาจจะไปดูเรื่องนี้ก็อาจจะสนุกได้ตัดความคาดหวังทิ้งไปตัดความสมเหตุสมผลทิ้งไป
สำหรับพี่มองว่าสิ่งเดียวที่พี่ชอบมากที่สุดของเรื่องนี้คือ
อืม
มันทำให้ไดโนเสาร์กลับมาน่ากลัวอีกครั้ง
อืม
แค่นี้เลยสำหรับพี่ฟินแล้ว
อืม
แค่นี้ด้วยทุนเกรด B อันน้อยนิดของเขาเขาทะเยอทะยานมากพอที่จะทำให้ไดโนเสาร์มันกลับมาน่ากลัวและบ้าคลั่งเราพี่คือมึงแค่ enjoy กับความสนุกที่เขามีให้คือความเลอะเทอะของตัวละคร
อืม
คือตัวละครแม่งเลอะเทอะเชี่ยเลยแล้วก็ความบ้าคลั่งของไดโนเสาร์ แล้วก็ความขยะของการปูเรื่องครึ่งชั่วโมงแรก
อ่า
ถ้าทนได้พี่ว่าโอเค
ไปสนุกกับมันได้เลย
เรื่องนี้โอเคเลย
ใช่แต่ก็อย่าลืมเปลี่ยนโหมดในการดูด้วยแบบว่ามันไม่ใช่หนังทั่วไปที่จะมีนู่นนี่นั่นตามหลักหนังอ่ะ
อ่ะแต่คาดหวังว่าเขาเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์ที่ทุนหลักแบบ100-200 ล้านไม่ได้เอาจริงสมัยเนี้ยที่เราดูหนังกันอ่ะแค่มึงทุน100 ล้านก็ยังถือว่าต่ำแล้ว
อืม
แค่ทุน100 ล้านก็กลายเป็นพวกหนังผีแล้วถูกป่ะ
ใช่ผมว่าเก่งมากเลยนะ7 ล้านแล้วทำได้ขนาดเนี้ย
ก็กูไปอ่านบทความหนึ่งมาเหมือนมีการเถียงกันในเน็ตด้วยนะเว้ยที่มีคนบอกว่าหนึ่งคนบอกคนนักวิจารณ์อะไรพวกนี้เขาพูดว่าเนี่ยถ้าหนังเรื่องนี้ใช้ทุนแค่7 ล้านทำนะผมจะกินรองเท้าเลย
อืม
ไอ้เหี้ยแล้วเหมือนผู้กำกับก็บอกว่างั้นมึงเริ่มกินได้เลย
<laughs>
อย่างเงี้ย
ทำได้เออ
ได้เลยแม่งฮาดีแม่งฮาดีก็นะครับมีอะไรเสริมไหมคุณต้น
ก็ประมาณนี้แล้วกัน
ยังไงก็หนังแต่ละเรื่องมันก็มีองค์หลักแล้วก็วิธีดูไม่เหมือนกันนะ
ใช่แล้วก็ไป อย่าเชื่อเรามากไปดูแล้วตัดสินด้วยตัวเองดีกว่า
ดูแล้วตัดสินด้วยตัวเองจะได้มาด่าเราได้ถูกต้องนะครับว่าไอ้สัตว์หนังแม่งไม่เห็นดีเลย
อืม อ่า
ไม่แบบนั้นไป
ได้ไปตัดสินด้วยตัวเองดีที่สุด
ยังไงหนังก็ตัดสินด้วยตัวเองดีที่สุดนะ วันนี้ก็ประมาณนี้ถ้ามีความคิดเห็นไงก็อย่าลืมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม
ต้องขอขอบคุณขนมแมวเลีย Tinkerbell โซเดียมต่ำไม่ติดเค็มมีประโยชน์จากทอรีนวิตามิน A B2 D มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ในไทยปลอดภัยแน่นอนเพราะทำมาจากวัตถุดิบมีคุณภาพใช้เนื้อสัตว์แบบ Human Grade มีกลิ่นหอมรสชาติกลมกล่อมเนื้อสัมผัสนุ่มละมุนไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่สารกันเสียที่สำคัญราคาน่ารักสบายกระเป๋าแล้วก็มีให้เลือกมาตรการถึง5รสชาติครับ
ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ